ท่ามกลางสายไอน้ำร้อนที่ลอยขึ้นจากกระทะเกลือ บนแผ่นดินที่ซ่อนแร่เกลือไว้ใต้ดิน บ้านเซิมทุ่ง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ยังคงมีควันไฟจากช้างเกลือลอยขึ้นให้เห็นทุกเช้า ภาพคุ้นตาของวิถีชีวิตที่ดำเนินต่อเนื่องมายาวนาน นี่คือหนึ่งในอาชีพเก่าแก่ของชุมชน การต้มเกลือจากน้ำบาดาล ที่ผ่านการกลั่นกรองด้วยภูมิปัญญาและจังหวะชีวิตอันเรียบง่าย ที่นี่ชาวบ้านเรียกแหล่งผลิตว่าสี่คุ้มเกลือ เพราะมีบ่อเกลือหลักอยู่สี่บ่อกระจายรอบชุมชน แต่ละบ่ออาศัยแรงดันลมสูบน้ำเกลือจากใต้ดินขึ้นมา ก่อนนำไปต้มด้วยเชื้อเพลิงจากแกลบ พลังงานสะอาดที่หาได้ในท้องถิ่น
คือจริงๆเกลือเซิมเนี่ยมันเป็นคล้ายๆลักษณะการทำเกลือโบราณเหมือนกับเช่นพวกบ่อกระถินพวกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่จะใช้เป็นเกลือหางซึ่งพื้นที่เดิมเนี่ยจะอยู่ในบริเวณรอบๆบริเวณนี้ แต่จากคำบอกเล่ารู้สึกว่าจะเป็นฝั่งถนนทางทางทางอีกฝั่งหนึ่ง มากกว่าทีนี้เกลือหางเนี่ยมันจะเป็นเกลือที่ใช้ไม้แผ่นกระดานและใช้น้ำหยดอันนี้ก็เป็นเป็นแบบรูปแบบดั้งเดิมมากๆเลยก่อนที่จะมีการทำแบบเพิ่มปริมาณขึ้นแต่ก่อนการทำเกลือเซิมทำในแบบลักษณะของครัวเรือนทำหนึ่งหม้อก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่มันมียุคหนึ่งที่จากคำบอกเล่าจากพระอาจารย์วัดบ้านสุขสำราญบอกว่ามีการสำรวจ ทรัพยากรทางธรรมชาติหนึ่งในนั้นก็คือเป็นเกลือเป็นเกลือเป็นน้ำมันด้วยทีนี้มาเจอบ่อเกลือขนาดใหญ่บริเวณนี้ครับครั้งแรกก็เลยมีการสูบนะครับจากบ่อที่สำรวจเนี่ยแหละ ขึ้นมาเป็นสัมปทานแล้วก็ใช้ปริมาณมากขึ้นครับจากจากกว่ากว่าเมื่อก่อนอีกเกลือที่นี่ใช่ไหมครับเกลือที่นี่รู้สึกว่าเสียงส่วนใหญ่จากผู้บริโภคบอกว่าเกลือแซบ เกลือเสริมแซบครับ ด้วยที่เราเป็นเส้นทางเชื่อมสู่ลำน้ำโขงห่างจากอำเภอพลวิสัยอยู่ประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กิโลและใกล้ๆเองก็เป็นหมู่บ้านดอนกลางชุมช้างเป็นบ้านหมักไหทำไหปลาแดกนะครับแล้วทีนี้วัตถุดิบที่อยู่ใกล้ที่สุดของ ที่ทำไหนั่นก็คือบ้านเรานี่เองกับพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับก็จะมีห้วยหลวงห้วยเซิมที่เป็นแหล่งปลาขนาดขนาดใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆบ้านเราเราเชื่อว่าการอุปโภคบริโภคสมัยนั้นเนี่ยมันคงจะเหลือมากๆจนสามารถที่จะเอาเกลือเนี่ยไปใช้ในการถนอมอาหารใช้ในการอุปโภคบริโภคประมาณนี้
แม้กระบวนการจะดูเรียบง่าย แต่การทำเกลือกลับต้องอาศัยความละเอียดในทุกขั้นตอน ชาวบ้านจะต้มน้ำเกลือในกระทะเหล็กขนาดใหญ่จนเดือด แล้วเติมแป้งข้าวเจ้าเพียงเล็กน้อย เพื่อให้ผนึกเกลือที่ได้ใสสะอาดราวกับคริสตัล ก่อนระเหยน้ำเกลือจะมีสีฟ้าอ่อนคล้ายผืนน้ำทะเล นี่คือสัญลักษณ์ของเกลือขาวที่ขึ้นชื่อที่นี่ ผลผลิตจากแหล่งเกลือแห่งนี้ออกเป็น สาม ชนิดได้แก่ เกลือเหลืองใช้ถนอมอาหารเช่นปลาร้า เกลือขาวสำหรับบริโภคและส่งต่อโรงงานผลิตเกลือไอโอดีน และเกลือดานสำหรับใช้ฟาร์มปศุสัตว์ แม้แต่เศษแกลบที่ผ่านการเผากลายเป็นแกลบดำ ยังมีพ่อค้ารับซื้อไปเพาะต้นไม้ กลายเป็นรายได้เสริมของชุมชน
ยุคยุคหนึ่งสมัยก่อนคือการทำแบบครัวเรือนเนาะทำแบบแค่เล็กๆแต่พอมีการเกิดเขาเรียกว่าทำนาทำนาเนี่ยทำอยู่แล้ว แกลบเนี่ยถูกถูกทิ้งเปล่าทีนี้เขาก็เลยใช้แกลบจากโรงสีในยุคยุคโรงสีเข้ามา แกลบมีปริมาณมากก็ใช้แกลบเนี่ยเพราะว่าแกลบจะใช้เป็นการกระจายเชื้อเพลิงได้ได้แบบได้ดีกว่ากว่าไม้ซึ่งไม้สมัยก่อนมันตัดก็ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันแต่ทีนี้มันมีไม้ในในยุคที่มีไม้ยางพาราเข้ามาเนี่ยมีการตัดจำนวนมากเลย ก็เลยมีการใช้ไม้ยางพาราเข้ามาด้วยซึ่งอาจจะถูกกว่าแกลบอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็หาได้ง่ายกว่าจริงๆแกลบเนี่ยค่อนข้างที่จะ เป็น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 ภูมิปัญญาเนาะภูมิปัญญาที่กระจายความร้อนแบบสมัยก่อน แล้วมันเป็นวัตถุดิบที่มีอยู่มากในในในบ้านในแถบนี้ครับ เกลือเหลืองเกลือดานเกลือขาวจริงก็คือเกลือบริโภคเป็นหลักเนาะ เหลือจากนั้นก็จะเป็น เกลือที่ใช้ในงาน งานฟอกงานย้อมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ถ้าพิเศษกว่านั้นจะเป็นเกลืออนามัยแต่ทีนี้เกลืออนามัยอาจจะต้องได้คุยกับทาง ฉางเกลือว่า เกลือทั้งหม้อเนี้ยจะใช้อนามัยนะซึ่งเกลืออนามัยเท่าที่ทราบได้ที่วันนั้นผมเข้ามามีไปไกลสุดถึงอำเภอฝางเชียงใหม่ ใช่ครับประมาณนั้นส่วนเกลือดานจะเป็นเกลือที่ให้ วัวเลีย ปศุสัตว์เป็นการปศุสัตว์ครับประมาณนี้ ส่วนเกลือเกลือเหลืองเกลือที่ที่ค่อนหม้อก็จะใช้ เป็น ปุ๋ยหมักอะไรประมาณจริงๆเรามองว่าเซิร์มเนี่ยก็เป็นหมุดหมายหนึ่งสำคัญเหมือนกันสำหรับพื้นที่ในลุ่มน้ำโขงเนาะที่ที่มีเสน่ห์ แห่งหนึ่งจริงๆถามว่าเซิร์มโบราณถึงขั้นแบบเป็นเมืองเก่าขนาดนั้นไหมจริงๆอาจจะรื้อฟื้นได้ว่าเรามีพระธาตุสำคัญอยู่เหมือนกัน หลักฐานก็คือพระธาตุอุโมงค์ซึ่งไม่ไกลจากบ่อเกลือเลยแสดงว่าบ้านเซิร์มเนี่ยมีการตั้งถิ่นฐานอยู่ อยู่อยู่มาสักพักหนึ่งแล้วระยะหนึ่งแล้วแล้วมีการค้าขายซึ่งการทำเกลือส่งไปทางพลพิสัยส่งเมืองใหญ่เพราะว่าเกลือเองสมัยก่อนเนี่ยเป็นเป็นเหมือนทองคำด้วยซ้ำการการรบการสู้ศึกของคนสมัยก่อนเนี่ยก็คืออาจจะแย่งในเรื่องของเนี่ยครับ เขาเรียกว่าทรัพยากรทางธรรมชาติทางธรณีที่มีอยู่ ก็เลยว่าหมุดหมายสำคัญของเกลือเซิร์มนอกจากเกลือแล้วเนี่ยยังมีประเพณีวัฒนธรรม culture ที่มีความเป็นอีสานที่ยังอยู่มากๆซึ่งเราเองก็เป็นคนที่กลับมาอยู่บ้านนะก็ก็อยากจะเป็นตัวกลางสื่อสารว่าที่บ้านเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
จากหยดน้ำเกลือใต้ดินสู่ผนึกสีขาวที่สะท้อนแดดอีสาน กลิ่นเกลือบ้านเซิมจึงไม่ใช่เพียงอาชีพ แต่คือรากเหง้าของภูมิปัญญาที่ล้อมรวมผู้คนและธรรมชาติไว้อย่างกลมกลืน